สวัสดีครับครูพักลักจำ by PingPong นะครับ ผมกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปไม่ยาวมากนะครับผมนะฮะมาบอกปัญหานะครับผมที่เกิดขึ้นกับเจ้าตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นบอร์ด แซด เค เอช ที สองหนึ่ง นะครับผมเนาะ ก็ปัญหาที่เจอมานะครับ ตอนแรกนะครับผมเพื่อนๆใส่สีสองตัวนี้มานะครับ ที่ตัว อ่าตัวนี้นะครับ ซี ยี่สิบสอง กับ ซี ห้าสิบเจ็ด คู่นี้นะครับ อ่าใส่มาที่คู่นี้นะฮะ ซึ่งคู่เนี้ย ไม่รู้ว่าไปดู สำนักไหนมาเนาะก็คือใส่มาแบบนี้เลยนะฮะ ก็ผมเองก็ไม่เคยใส่นะครับ แล้วบอกเขียนอาการไว้ว่า ผ่านไปกี่นาทีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยฮะ เสียงมีปัญหานะครับผม เสียงไม่ปกตินะครับ ก็นั่นแหละครับผม ค่าต่างๆที่มันเปลี่ยนไป ซึ่งมันเปลี่ยนไปเยอะแยะมากมาย ซึ่งความไม่เหมาะสมนะครับทำให้มันเกิดปัญหาเหล่านี้นะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์ที่ตามมานะครับผม เอฟเฟกต์ที่ตามมาที่ผมเจอนะครับ ก็คือ เสียงกลางตัวนี้นะครับ ที่เขียนว่า ที อาร์ อี เนี่ย treble ตัวเนี้ย เสียงมันปรับไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด test ให้ดูนะครับว่ามันปรับไม่ได้ยังไง เอาเบสผมปิดไว้ก่อนนะครับ เอาตัวนี้ก็ปิดไว้ก่อนก็คือตรงเนี้ย ถ้าเราบิดปุ๊บมันจะมีความใสความขุ่นเนาะตัวนี้นะฮะที่ที่เรารู้กันตลอดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะฮะ อ่ะดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะปรับให้มันใสๆขึ้นนะฮะ เนี่ย ไม่มีผลเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ อันนี้คือถ้าเพื่อนๆฟังออกนะครับ ก็คือมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ปิด หรือเปิด เท่าเดิม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยไม่มีความไม่มีความหนาความอะไรเลยนะฮะ ซึ่งตัวนี้ปกติมันจะน้อยอยู่แล้วเนาะตัวนี้ก็คือแบบไม่ไม่ไม่มีผลเลยนะครับ อ่าโอเคครับ แล้วผมก็โฟกัสเลยครับผมไม่คิดอะไรมากครับ เนื่องจากว่า เจ้าชุดนี้นะครับผมเจ้าชุดนี้นะฮะมันก็จะส่งวงจรนะครับส่งวิ่งมาวงจรวิ่งมาเข้าที่ op amp ตัวนี้นะครับ เนี่ยชุดเนี้ย ก็คือภาคนี้นะครับผม op amp ตัวแรกชุดแรกนะครับผมที่รับมาจากฝั่งบลูทูธนะเนาะฝั่ง volume นะ มันก็เข้ามาที่ op amp ชุดนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ op amp ตัวนี้น่าจะเดี้ยงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้เพื่อนๆดู แล้วก็มาเปิด test อีกทีนะครับว่า มันจริงหรือเปล่านะครับผมก็ไปหา op amp มานะครับผมเบอร์เดิมนะครับผม เอ็น อี ห้าห้าสามสอง นะครับผมมาใส่นะครับ อุปกรณ์เก่าๆที่มันพังแล้วก็เอามาใส่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนนะครับ ชาร์จไฟออก ผมเตรียมมาแล้วเนาะ ผมเตรียมมาแล้วนะครับ ออฟแอมนะครับ เดี๋ยวเอาตัวเก่าออกนะครับ ก็เครื่องเป่าลมร้อนเนาะ ค่อยๆเป่าออกนะครับ ไอ้สองค่านี้ผมก็ใส่ค่าเดิมเข้าไปนะครับ ตัว ซี ยี่สิบสอง กับ ซี ห้าเจ็ด นะฮะ ใส่ค่าเดิมลงไป ไปหาจากบอร์ดเก่าๆมาใส่เช่นเดิมนะครับ เช่นเดียวกัน อ่ะ ถอดออกนะครับ นี่นะฮะ ของเก่านะครับ เอาของใหม่มาใส่ครับผม ที่มันเสียหายได้เพราะว่า พวก แรงดวงแรงดันความถี่ต่างๆมันทำให้ออฟแอมเสียได้นะครับ มันอาจจะช็อตเนาะ นะฮะ เพราะว่ามันมีกระแสไฟมาด้วยนะครับ พวกนี้นะฮะ โอเคครับผม ตอนนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตรวจเช็คขาต่างๆเนาะ ว่ามันติดดีหรือเปล่า โอเค ทำความสะอาดแป๊บนึงนะครับ ผมใช้ทินเนอร์นะฮะ เพื่อนๆชอบถามว่าใช้อะไรในการเช็ดนะครับ ใช้ทินเนอร์ครับผม ทินเนอร์ทั่วไปนะ ขวดละ สี่สิบห้าสิบบาทเนี่ยนะครับ ซื้อมาใช้นะฮะ แล้วก็ใช้แปรงสีฟันที่เก่าๆที่เสียแล้ว หรือว่าของใหม่ก็ ซื้อมากันเนาะ มาใช้นะครับ โอเค เราเช็ดเพื่อทำความสะอาด แล้วก็ ลดอุณหภูมิที่เราเป่าลมร้อนลงไปนะฮะ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเค <coughs> เปิดใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามันจะมาเทสอีกรอบนึงนะฮะ ว่ามันจริงหรือเปล่า เปิดเครื่องครับ อ่า เชื่อมต่อแล้วนะฮะ เปิดเพลงครับ อ่า นี่นะฮะ ดูนะครับ ให้ฟังดีนะ ผมจะปรับตรงนี้แล้วนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมฮะ อ่า ตัวนี้นะครับ นั่นแหละครับผม จบงานครับ ออฟแอมเสียนะครับผม นี่ ออฟแอมเสียนะครับ ซึ่งมาจากการเปลี่ยนค่าความ เอ่อ ค่า C ต่างๆผิดเพี้ยนเนี่ยแหละครับผมเนี่ย เพื่อนๆใส่มานะครับ สิบ ไมโครฟาราดนะครับ ที่ C ยี่สิบสอง C ห้าเจ็ด ทำให้ออฟแอมเสียไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติครับผม ไม่ต้องกลัวครับ เสียงเหมือนเดิมแน่นอน เนี่ยถ้าฟังออนนะครับ โอเคครับผม เบสแล้วปกติ ฟังเบสมันไม่ได้ไปนะครับผม มันเลยปกติ ไม่มีอะไรครับ โอเคผมจบงานครับผม ก็คลิปนี้ก็ อ่า ก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับ กับ แอมพวกนี้นะครับผม ส่วนมากก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชิปขยายไม้นู่นนี่นั่นเนาะ แต่พวกนี้ก็คือบางทีเนี่ยมันอาจจะมีผลนะครับ พวกออฟแอมต่างๆนะครับผม บางคนก็คือ อ่า ไปใส่พวกออฟแอมผิดค่านู่นนี่นั่นนะครับผม ก็ทำให้เสียงเบสอะไรต่ออะไรมันออกแปลกๆนู่นด้วยนะครับ บางทีก็แบบไปเพิ่มกงเพิ่ม gain อะไรเงี้ยฮะ ทำให้ออฟแอมเสียได้นะครับผม โอเค ผมคลิปนี้ก็เป็น lesson learn เนาะ เกี่ยวกับให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผม หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ที่เจอปัญหาเหล่านี้อาการเหล่านี้นะครับผม แล้วก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขกันนะครับ โอเคผม ผมก็จะพยายามหาอะไรที่ใหม่ๆ ที่มันแปลกๆมาให้เพื่อนได้ดูได้เห็นกันนะครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากสนับสนุนนะครับผมก็มีปุ่ม Super Thanks นะครับผมกดให้กำลังใจกันได้ครับผมอยากอุดหนุนกันนะครับโอเคครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย